ครับ
อ่ะพี่กันค่ะถามถึงเรื่องไฟฟ้าที่โพสต์มันเกิดอะไรขึ้นคะพี่
ครับผม ไฟฟ้าดับบ่อยครับ ก็คือเรื่องราวตามที่โพสต์ไปเลยครับพอมันดับบ่อยเกินเกินที่เรารู้สึกว่ามันควรจะเป็นนะครับ
ค่ะ
ก็เลยอยากอยากรู้ว่ามีวิธีการแก้ยังไง ซึ่งทางการไฟฟ้าได้เข้ามาแก้แล้ว หมายถึงก่อนหน้าที่จะโพสต์นะครับ แก้มาเป็นระยะเวลาเป็นปีละนะครับ แต่ก็เหมือนจะแก้ปัญหาไม่ตรงจุด
ค่ะ
ก็เลยอยากหาปลายทางที่มันแก้ไขได้จริงๆนะครับ ก็จึงโพสต์ต่อไป แล้วก็ทางท่านรองการไฟฟ้าได้มาพูดคุย
ค่ะ
นะครับ เรียบร้อยแล้วก็คือจะมีกระบวนการในการแก้ปัญหาอย่างถูกต้อง แล้วก็กำหนดไทม์ไลน์อย่างชัดเจนแล้ว ว่าภายในระยะเวลา สอง เดือนครึ่งนับจากนี้น่าจะ ถูกแก้ปัญหานั้นโดยโดยเด็ดขาดและสิ้นเชิงนะครับ
อันนี้เราทราบสาเหตุหรือยังคะพี่กัน
ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุครับ หมายถึงว่าทั้งทั้งผมและคนในหมู่บ้านนะครับ และทางการไฟฟ้าด้วยก็พยายามหาสาเหตุที่มันชัดเจน แต่ว่ามันมีตัวแปรและ condition ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นได้เยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นสายไฟ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้กระรอกหรืออะไรต่างๆ หรือหรือว่าโดยไฟที่มันหลายวัตต์มากหลายเฟสมากๆเนี่ยนะครับ พอมันมีหลายสาเหตุมากปั๊บเนี่ย ตอนนี้เราต้องเช็คทีละจุด ซึ่งในการเช็คทีละจุดเนี่ย เอาจริงๆแล้วมันก็เปลืองงบประมาณ แล้วพอเราเจอปัญหาณจุดจุดหนึ่งเราก็จะแก้ไปจุดหนึ่ง พูดง่ายๆเหมือนตอนนี้เราต้องอุดรูรั่วในทุกๆรูครับ เราก็อุดไปแล้ว สองถึงสาม รู แต่ว่าปัญหามันยังเกิดอยู่ แปลว่าเรายังไม่โดนจุดมัน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยจนกว่ามันจะถูกคลี่คลายกันไป
แล้วสิ่งที่พี่กันร้องขออะครับ
แสดง
ครับ
อย่างเช่นแบบขอเครื่องปั่นเลยเพราะว่าเครื่องข้าวของเราเสียหายไปก่อนหน้าเนี้ยครับ
อ่าจริงๆผมไม่ได้ร้องขอเครื่องปั่น ผมต้องการให้ปัญหานี้ถูกแก้หมายถึงว่าไฟไม่ดับ แต่เอาว่าไฟดับเป็นเรื่องปกติ แต่ไฟดับมากเกินกว่าปกติไม่ใช่เรื่องปกติ
ปกติ
อ่าเดือนที่แล้วประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง ครับ ทั้งที่ไม่ได้มีฝนตก คือมันยังไม่ถึงหน้าฝนนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า มันมันเกิดอะไรขึ้นที่มันผิดปกติละ ถ้ามันเป็นหน้าฝนหรือพายุเข้านั่นคืออีกเรื่องนึงเราเข้าใจกันได้
ครับ
แต่อันนี้ผมว่ามันมันดับบ่อยเกินไป และสิ่งที่มันเกิดตามมา ต้องบอกก่อนว่าปัญหานี้มันเกิดมา ห้าถึงหก ปีละนะครับ แล้วก็มันเป็นแบบนี้มาตลอด เยอะบ้างน้อยบ้าง แล้วแต่แต่ปัญหานี้ไม่ไม่ได้ถูกแก้จนมันเด็ดขาดไปอะครับผม มันยังแก้แล้วยังมีปัญหานี้เกิดขึ้นอีก ดับบ่อยจนเครื่องใช้ไฟฟ้าของคนในหมู่บ้านนะครับ เสียหายไปหลายเครื่องแหละ และนี่โดยโดยก็ต้องบอกตรงๆว่าโดยส่วนตัวแล้วคือคุณเบบีกำลังจะคลอด แล้วแล้วมันก็จะมีเครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะต้องใช้กับคุณเบบีอ่ะ
ครับ
เช่นพวกเครื่องแช่
เครื่องปั๊มนม
นมหรืออ่ะโดยอะไรหลายๆอย่างที่คุณภรรยาเขาเตรียมเอาไว้ คือทีนี้ผมรู้สึกว่าถ้าถ้ามันจะต้องเกิดปัญหาโดยที่มันไม่ควรจะเป็นปัญหาด้วยซ้ำอ่ะ เราควรจะป้องกันและแก้ไขปัญหานั้นก่อนที่มันจะเกิดดีกว่า เพราะว่าเนี่ยครับพอเราคิดว่าเราจะแก้ ปัจจุบันยังใช้เวลาอีกสองเดือนกว่าเลย ซึ่งอันนี้เป็นระยะเวลาโดยปกติที่ต้องใช้อยู่แล้ว ถ้าเรารอถึงตอนนั้นนั่นแปลว่า มันจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นในระหว่างที่คุณภรรยาผมให้นมลูกอยู่ หรือว่าจะต้องเลี้ยงลูกอยู่ ซึ่งผมว่าไม่ไม่น่าจะเป็นผลดีเลย ซึ่งเราในฐานะคุณพ่อคนหนึ่งว่าที่คุณพ่อคนหนึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรได้ที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้เราเราจะทำก่อนเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน
ห้าหกปีที่ผ่านมาภายในบ้านเราเสียหายอะไรบ้าง
ฮะ จริงๆมีแอร์พังไปหลายเครื่องแล้วเหมือนกัน แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทพวก เครื่องให้ความร้อนพวกเครื่องไมโครเวฟหรือเครื่องอบอะไรพวกนี้นะครับก็จะเสียหายบ่อยเนื่องจากว่าไฟมันกระชากพอไฟมันกระชากแล้วปั๊บมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนปั๊บเบรกเกอร์ตัดเบรกเกอร์ตัดปั๊บพอมันมาใหม่ปั๊บเราต้องไปเปิดเบรกเกอร์ใหม่ แล้วเราต้องไปเซตระบบมันทุกอย่างใหม่แปลว่าทุกอย่างมันถูก set zero ใหม่หมดเลยทุกๆครั้งที่ไฟดับอะครับอย่างระบบรักษาความปลอดภัยกล้องวงจรปิดสัญญาณการขโมยนั่นแปลว่าพอมันดับปั๊บแล้วมันเปิดขึ้นใหม่มีสัญญาณดังทางบ้านเลยติ๊ดติ๊ดติ๊ดจนผมรู้สึกเหมือนใครกดเพจมาหาผมตลอดเวลาแล้วผมก็ต้องเดินไล่ทีละจุดทีละจุดอะไรเงี้ยครับ
ถ้ามีมาตรวจแล้วจะ
ครับผม
ครั้งหนึ่งดับ
อ่าแล้วแต่ครับไม่ไม่ได้ว่านานในทุกๆครั้งบางครั้งก็ดับสิบนาทีบางครั้งก็ครึ่งชั่วโมงบางครั้งก็ชั่วโมงสองชั่วโมงขึ้นไป
การบอกว่าลองเรียนการไฟฟ้าไปนานแล้วแต่ทำไมเขาเพิ่งเข้ามาช่วยเหลือ
ครับ อ่าเท่าที่ทราบจากการที่ท่านรองการไฟฟ้าได้เข้ามาพูดคุยนะเขาบอกว่ามีมีเรื่องส่งไปจริงแต่ว่าก็คือตามคิวอะครับหมายถึงว่าเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้เพิกเฉยนะเขาได้รับทราบปัญหานี้แล้วแล้วก็ส่งให้การไฟฟ้านวลจันทร์มาแก้ปัญหาแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าพอมาแก้แล้วมันยังไม่โดนจุดไม่ใช่ว่าการไฟฟ้าไม่แก้อันนี้คือที่เขาเรียนแจ้งผมนะครับแต่มันก็ยังไม่โดนจุดจริงๆผมก็เลยบอกเอางี้ถ้างั้นเราแก้ปัญหาร่วมกัน
เออ เออ
เราคงจะต้องให้ปัญหานี้มันมันหมดไปสักทีเนื่องจากว่าโดย area เนี้ยมันเกิดปัญหามานานแล้วเพียงแต่ยังไม่มีใครเป็นกระบอกเสียงมาบอกเฉยๆว่ามัน
ถือว่าพี่การเป็นตัวแทนหมู่บ้านอย่างนี้ใช่ไหม
ผมเป็นหนึ่งในกรรมการหมู่บ้านด้วยก็เลยโดยโดยปริยายก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำแล้วแหละหนึ่งหนึ่งด้วยเหตุผลก็คืออันนี้คือเรื่องส่วนตัว
อ๋อ ครับ
สองก็คือเรื่องของหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านด้วยโดย
อืม
โดยบ้านระแวกนั้นจะเป็นบ้านเดี่ยว
ครับ
แล้วก็ใช้ไฟเยอะผมก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเราเรายินดีจะซื้อต้องบอกงี้ก่อนว่าเราซื้อบ้านณ area เนี้ยเนื่องจากว่าเราต้องการความสะดวกสบาย กับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆใกล้ห้างสรรพสินค้าใกล้โรงพยาบาลใกล้ร้านอาหารที่เราอยากกินเราเดินทางไปทำงานสะดวกในเมื่อเรายอมจ่ายแพงกว่าเพื่ออยากได้ความสะดวกสบายเพราะฉะนั้นเราควรจะได้ความสะดวกสบายที่เรายอมจ่ายแพงกว่า
ครับ
แต่ถ้าเราได้เราได้สิ่งที่มันอยู่แบบนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเราอยู่ณชานเมืองเลยที่ไฟฟ้าเพิ่งเข้าหรือว่า มันเกิดปัญหาแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดกับ city อ่ะหรือในตัวเมืองอะครับอะไรประมาณนั้นนี่คือที่ผมรู้สึกและผมได้เรียนแจ้งกับท่านรองไปแล้ว
เขาสันนิษฐานว่าเป็นอะไร
แล้วถ้าเขามาช่วยเหลือไม่ไม่ทันตอนที่น้องจะคลอดออกมา
ครับ ก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการนะครับคือผมไม่ได้เรียกร้องว่าปัญหาต้องถูกแก้ทันทีแต่ผมแค่ผมแค่รู้สึกว่าหรือเรื่องนี้มันไม่ไปถึงเขา เขาเขาได้มาบอกแล้วว่าตอนนี้เรื่องถึงเขาแล้วนะแล้วก็ได้วางไทม์ไลน์ในการแก้ปัญหาร่วมกันมาเขาบอกขอหนึ่งเดือนในการเช็คว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจุดจุดไหน
ครับ
และอีกเดือนถึงเดือนครึ่งในการแก้ปัญหาในทุกๆจุดนั้นๆที่เราเจอก็เลยรู้สึกว่าน่าน่าจะจบในครั้งนี้นะครับอืม
อืมครับขออนุญาตอัปเดตคุณภรรยาท้องแก่แล้วครับตื่นเต้นขนาดไหนครับพี่การ
ครับ ตื่นเต้น มันตื่นเต้นทุกวันจนไม่รู้ว่าตื่นเต้นเท่ากับอะไรอ่ะเอาจริงๆคือผมก็ไม่เคยเป็นพ่อเนาะแล้วก็นี่ใกล้คลอดมากๆแล้ววันที่สัมภาษณ์นี่ก็คือเหลือประมาณแค่ สองถึงสาม อาทิตย์ก็จะถึงกำหนดคลอดของคุณภรรยาแล้ว
อันนี้แปดเดือนกว่า
ใช่ฮะอยู่ในโรงภาพยนตร์ฮะตอนนี้ <laughs> นั่งพุงป่องอยู่นี่
วันไหนครับพี่การหรือว่าวันไหนอะครับที่
อะไรฮะ
เออ
เอ่ออันนี้ต้องแล้วแต่คุณภรรยาเขามีดูไว้ทั้งสองแบบคือคลอดธรรมชาติกับผ่าคลอดแต่เขาก็ดูว่าถ้าผ่าคลอดจะต้องเลิกวันไหนเดือนไหนอะไรยังไงก็ดูที่ตามตามฤกษ์ที่เขาจะต้องเป็นกำหนดคลอดของเขาด้วยแล้วก็สะดวกที่สุดหรือถ้าคลอดธรรมชาติก็ จะอยู่ในช่วงนี้จนถึงช่วงนี้นะผมก็เลยเคลียร์งานไว้แล้วเรียบร้อยว่าในช่วงนั้น
ลูกชายใช่ไหม
ยังไม่ตัดสินใจลูกชายครับลูกชายครับ
แต่เห็นว่าไปโรงพยาบาลมีการไปจัดตรงจัดเตรียมสถานสถานที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ไปดูห้องที่เราจะต้องพักเรียบร้อยแล้วไปอัลตราซาวด์ทุกๆเดือนทุกๆตอนนี้จะเป็นทุกๆสองอาทิตย์นะครับเดี๋ยววันวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็จะต้องไปอัลตราซาวด์อีกรอบน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะคลอดละ
ประมาณกลางเดือนหน้าได้ไหมครับ
อ่าน่าจะประมาณต้นเดือนต้นเดือน
ต้นเดือนเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วพี่กัน
พยายามเตรียมเราก็ไม่รู้ว่าเราพร้อมหรือยังนะครับแต่ว่าโดยโดยอุปกรณ์โดยการเรียนรู้ต่างๆที่จะต้องเป็นพ่อคนแม่คนหรือว่าณที่บ้านห้องสำหรับเขาหรือว่าเราต้องจัดเตรียม area เพื่อเขาและเคลียร์ของสำหรับเราออกไปก่อนเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกบ้างเนี่ยครับคือเราก็ทำเท่าที่ เรามีกำลังที่จะทำได้ในในทุกๆอย่าง
ถึงขั้นยอมทุ่มงบถึงสามสิบล้าน renovate บ้านใหม่
จริงๆทุบบ้านทุบบ้านหลังนั้นข้างล่างและ renovate ใหม่เนื่องจากว่าคือเวลาเพื่อนๆมาบ้านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือญาติๆมาถึงก็จะอยู่ในบ้านซึ่งเป็น area รวมกัน
ค่ะ
ทีนี้ครับคือบ้านผมเป็นสองตึกผมก็เลยแยกว่าถ้างั้นเอาอย่างนี้เวลาคนมาที่บ้านอะตึกนั้นเป็นตึกรับแขกไปเลยดีกว่าเวลาเขาเสียงดังหรือเขานั่งกินข้าวกันโอเคมันต้องมีความสนุกสนานเกิดขึ้นอยู่แล้วจะได้ไม่รบกวนทั้งคุณแม่และคุณลูกที่กำลังเลี้ยงลูกกันอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้ให้เป็นฝั่งครอบครัวไปอะไรเงี้ย
เสร็จแล้วเหรอครับเสร็จยังครับพี่
เสร็จแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วเรียบร้อย
เป็นคำสั่งพี่พลอยใช่ไหมคะพี่พลอยต้อง
ใช่ครับไม่ใช่ประโยคบอกเล่าเป็นประโยคคำสั่งครับ <laughs> ใช่ใช่
สามสิบล้านเลยเหรอครับพี่
อะไรนะฮะ
สามสิบล้านเลยเหรอ
ไม่ถึงครับหมายถึงว่าณณบ้านนั้นที่ตัดสินใจว่าทุบคือยังงงเลยว่าคุณเมย์จะทุบจริงๆเหรอนี่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมูลค่ามันเท่านี้เลยนะแต่ก็ทุบเฉพาะข้างล่างทั้งหมดแล้วทำใหม่หมดเลย
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับพี่การพอบอกได้ไหมครับต่อเติมเขาเรียก
ก็ก็พอสมควรเลยทีเดียวขอไม่บอกตัวเลขแล้วกันนะครับพอสมควรเลยทีเดียวครับผม
ชื่อน้องลูกชายอ่ะตั้งไว้ยังครับพี่หรือว่ารอเซอร์ไพรส์
ตั้งไว้แล้วคร่าวๆแต่เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณพลอยเขาเป็นคนบอกเองน่าจะในคงในอินสตาแกรมเขาน่าจะเร็วๆนี้แล้วครับเขากำลังเล็งๆอยู่ว่าจะบอกเมื่อไหร่ดีกำลังคิดๆอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อ มีตีกันไหมครับแบบว่า
เออ มีฮะมี
คนนี้อยากได้ชื่อนี้คนนี้อยากได้อะไรอย่างเงี้ย
มีมีเราอยากได้กอไก่เขาอยากได้พอพานอะไร
อ๋อ
feel ประมาณนี้แต่ก็ก็สุดท้ายก็แล้วแต่เขาเพราะว่าโดยความเป็นแม่ของเขาแล้วด้วยนะครับเราก็ให้ให้สิทธิของเขาไป
อืมโอเคเนาะทุกคนโอเคครับผม
ได้ครับผมขอบคุณนะครับทุกท่านครับขอบคุณครับ
สามสิบล้านก็